รีวิวใช้จริง เสื่อโยคะหนาพิเศษ ของ Bewell นะครับ พร้อมตะข่ายเก็บเสื่อ พกพาสะดวก นี่ อันนี้คือรูปทรง ที่พอดีสำหรับ คนหนึ่งคนจะนอนลงไปนะฮะ ก็จะมีความยาวแล้วก็ความกว้างประมาณนี้ ไม่กว้างเท่าไหร่ แต่ก็คือยาวพอดีกับหัวคนที่สูง 180 ได้อะนี่ฮะ ของ Bewell Bewell ก็ทำพวกแบรนด์ที่เกี่ยวกับพวกเบาะ พวกเบาะรองอะไรต่างๆอยู่แล้ว แล้วก็พวกเสื่อโยคะ ก็จะเป็นผิวสัมผัสที่ค่อนข้างจะมีความนุ่มนะครับ นุ่ม มันนุ่มแบบหนืดๆนะ จะไม่ใช่นุ่มแบบลื่นนะครับ เพราะว่าปัญหาของไอ้พวกเสื่อพวกนี้คือ บางทีมันลื่นแล้วมันไม่เกาะ แต่เนี้ยมันหนึบเลย แล้วก็มีความหนา นี่ ก็คือหนา 10 มิลลิเมตร ก็คือ 1 เซนนั่นแหละ เพราะฉะนั้นตอนที่เราลงน้ำหนัก อะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะรองรับเราแล้วก็จะไม่เจ็บนะครับ มีความยืดหยุ่น ด้านล่างเมื่อกี้ก็จะมีความเกาะพื้นพอสมควร แต่ปกติผมจะใช้ในตอนที่เราจะซิทอัพหรืออะไรที่แบบทำท่าแพลงก์หรืออะไรที่มันไม่ได้มีการ movement เยอะนะฮะ เนี่ย เวลาเราซิทอัพตรงนี้ตรงเท้าก็จะเกาะ หรือทำท่านอนคว่ำตรงนี้ ตรงแขนอะไรก็จะหนึบเลย ตรงเข่าเวลาลงน้ำหนัก ไม่เจ็บนะครับ ไม่เจ็บเพราะว่าความหนาของมัน แล้วก็ความนุ่มที่รองรับอะถือว่าโอเค คือบางรุ่นอาจจะเหมือนจะหนาแต่ว่ามันไม่รองรับ มันก็เข่าลงไปน้ำหนักเยอะๆก็รู้สึกถึงพื้นเลยนะ นี่ฮะ ยาวอะโอเค แต่กว้างแอบแคบไปนิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดบางท่าที่นอนแล้วก็ไม่ได้แบบต้องการความกว้างอะไรก็โอเคอยู่ เช่นแขนแนบลำตัวหรืออะไรเงี้ย เวลามีเหงื่ออะไรออกนี่นะฮะ เขาจะไม่ซึมลงไปนะ มันจะไม่ซึมลงไป คือทิ้งไว้แห้งได้หรือจะทำความสะอาดด้วยการเช็ดออก ทิชชู่เช็ดออกก็ได้นะครับ ก็คือมันก็ดีตรงนี้ด้วย มันก็จะไม่ซึมและไปสะสมเป็นแบคทีเรีย สิ่งสกปรกต่างๆด้วยนะครับ อันนี้คือของแท้จาก Official Mall ของ Bewell เลย กว้างตรงนี้เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเรื่องความกว้างความสูงอีกทีกว้างนี้คือคนนอนได้พอดีอะ180 นิดๆผู้ชายได้ผู้หญิงก็คือสบายเลย แคบตรงนี้ก็พอดีตัว ความกว้างตรงนี้ก็พอดีตัว จริงๆถ้าเกิดกว้างกว่านี้นิดนึงก็ดีอ่ะ สมมุติผู้ชายนอน แต่จริงๆแขนมันต้องแนบลงตัวมันจะแนบอย่างเงี้ย มันก็จะพอดีแหละสองฝั่ง ได้อยู่ตอนที่แบบเราซิทอัพแล้วก็นอนพักแขนก็ยังอยู่ข้างบน ไอเสื่อนี่ทั้งสองแขน เนี่ยสำหรับคนที่กำลังมองหาเสื่อโยคะ แต่ไม่แน่ใจผมยังไม่เคยใช้สำหรับการที่แบบใช้ในฟิตเนสจริงจัง แบบว่าต้องทำท่าอะไรต่างๆที่มันมี movement หรือกระโดดบนเสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย วิธีการเก็บก็นี่ครับก็ม้วนเก็บง่ายๆเลย อันนี้ผมทำมือเดียวมันก็เลยไม่ถนัดนะ ก็ม้วนเก็บไปให้แน่นๆเลย เพราะว่าเขาจะมีตัวตะข่าย มาให้ด้วยครับตะข่ายที่แบบเอาไว้เก็บแล้วก็เป็นเหมือนกระเป๋าด้วย มันเป็นสินค้ากลุ่มสุขภาพนะฮะ มันใช้เป็นเสื่อโยคะแก้ออฟฟิศซินโดรมอะไรต่างๆได้ คือชื่อสินค้ามันคือเสื่อโยคะนะ แต่ไม่แน่ใจว่าสายฟิตเนสหนักๆเนี่ยเขา ใช้ลักษณะประเภทไหนแต่ว่าในผมซื้อมาสำหรับแบบออกกำลังกายเบาๆ เวลาอยู่บนห้องหรือลงไปฟิตเนสก็เถอะเนี่ยฮะเสื่อเวลาที่ใส่ ตะข่ายแล้วมันก็จะ เนี่ยเก็บง่าย มีสายรัด ที่หิ้วได้เลยจะปรับระดับความแน่นตรงนี้ก็ได้ครับรูดลงไป รูดลงไปก็แน่น เราจะหิ้วลงไปได้เลย เวลาไปฟิตเนสเราไม่ต้องการ เราต้องการพื้นที่เล็กๆในการที่ออกกำลังกายของเราอะไรเงี้ยหรือไม่ต้องการใช้อะไรร่วมกับใครก็เสื่อก็เป็นคำตอบ นี่ครับหรือจะหิ้วไป เหน็บไหล่ไปเงี้ยก็ได้ พอมีถุงนี้มันก็สะดวกดีแล้วก็เดี๋ยวผมจะโชว์คอมเมนต์จริงๆให้ดูนะมันมีคอมเมนต์ที่พูดถึงความหนาว่า มันหนา ไม่ถึง10 มิลจริงๆผมก็เลยลองวัดดู ก็ถือว่าโอเคนะผมว่ามันก็1 เซนน่ะแต่ เนี่ย คือถ้ามีเรา ม้วนมา4รอบมันก็ประมาณ4 เซน ผมไม่แน่ใจว่าคอมเมนต์นั้นอาจจะเป็นคอมเมนต์ที่ตอนนั้น product อาจจะ มีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้มันโอเคนะไม่แน่ใจต้องดูวันที่ด้วย ความหนาก็คือ10 มิล ประมาณนี้ งั้นเรามาดูรายละเอียดสินค้านะครับ แบบละเอียดอีกที ในหน้าสั่งซื้อเลย เนี่ย มันเป็นเวอร์ชันที่หนาพิเศษ 10 มิลลิเมตร วัดตัวเองมันก็โอเคนะ เดี๋ยวผมให้ดูคอมเมนต์ด้วย ทั้งดีและไม่ดีเลย เนี่ย หนา 1 เซน กว้าง 61 เซนติเมตร สูง 183 เซนติเมตร ทำจากยาง NBR นี่ ทนพิเศษ ทำความสะอาดง่าย ก็เช็ดออกได้เลยด้วยทิชชู่ ผ้าอะไรเงี้ยนะ เนี่ยครับ อันนี้โอเค อันนี้จริง คือพอยืดหยุ่นแล้วก็รองรับสรีระได้ ขนาดน้ำหนักผม น้ำหนักผู้ชายนะ ยังรู้สึกโอเคนุ่มเลย ตอนลงน้ำหนักไป อันนี้เขาบอกว่าต่างจากร้านอื่นยังไงอะ คุณภาพ ความพึงพอใจ ผู้ใช้เยอะ อะไรเงี้ย อันดับหนึ่ง เรื่องเบาะรอง เรื่องอะไรต่างๆ รายละเอียดสินค้า ราคาก็ประมาณนี้ฮะ ตามที่เห็น อยู่ที่โปรโมชั่นด้วยว่าตอนที่คุณกดไปซื้อมีโปร มีร่วมอะไรอยู่ หรือคุณจะใช้โค้ดเพิ่มนะครับ คือถ้าบอกว่าต่างจากแบรนด์อื่นยังไงก็เนี่ย ผู้ใช้มากกว่าแสนรายแล้วเหรอ แล้วก็รีวิวในระดับที่แบบ 4-5 ดาว อันนี้ก็โอเคนะ เพราะว่าเขาได้ 4.5 4.9 เลยมั้ง อันนี้เรื่องความขนาด คุณสมบัติสินค้าต่างๆ ช่วยป้องกันเชื้อแบคทีเรีย ปราศจากการลื่น เนี่ยฮะ คะแนนรีวิวสินค้าค่อนข้างดีนะ จำนวนการซื้อเยอะแล้วก็รีวิวเยอะด้วย คนให้ 5 ดาว 20,000 กว่าคนก็ โอเคนะ ก็คือดีมากหนานุ่ม มีถุงใส่โอเค ขนส่งเร็ว ไม่ลื่น อันนี้ไม่ลื่น สีสวย หนาดี โอเค ส่งไว พวกส่งไวผมไม่ค่อยอะไรนะ พวกรีวิวเรื่องส่งไวส่งช้า มันไม่ค่อยเกี่ยวกับสินค้า อันนี้คือรีวิวแบบเวอร์ชัน 5 ดาว มันก็จะดีอย่างนี้แหละ ถูกไหม ลองดูเวอร์ชัน1 ดาวดิ 1 ดาวมี 48 อัน สัดส่วนค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับยอดขาย มีรอยยับ อันนี้เป็นเรื่องการแพ็ค การขนส่ง ก็ไม่ได้มีนัยสำคัญสำหรับผมนะ ถ้าเกิดว่าดูรีวิวอย่างเงี้ย ขนส่ง อันนี้ขนส่งอีกแล้ว เนี่ยบางคนบอกว่าหนาเล่นโยคะโอเค เล่นฟิตเนสไม่เหมาะ ก็ลองดู ได้ของครบ นี่ฮะ ที่เขาพูดถึงความหนา ปี 2020 นะ คอมเมนต์เมื่อกี้เรื่องความหนา ปีนี้ปี24แล้วอ่ะมันก็อาจจะมีการพัฒนาละ เหมือนรูปสินค้ามันต่างกันนิดนึงนะปัจจุบัน มันมีความ เป็นคลื่นโค้งเว้าไม่ได้เรียบไปแบบเหมือนในภาพเมื่อกี้ ก็คิดว่าน่าจะปรับปรุงพัฒนามาละ มันหนาขึ้นแล้ว นี่ฮะมีคอมเมนต์แย่ๆอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นปี20ว่ะ มีใช้มาเกือบเดือนแล้วก็สุดท้ายบอกว่าอะไร คุณภาพไม่โอเคลื่นเหรอ ก็ลองดูแต่ว่าของผมเนี่ยผมใช้มาก็ประมาณเดือนนะก็ยังโอเคอยู่ เอามารีวิวนี่ก็ประมาณเดือนแล้วนะ ใช้ ก็ยังโอเคอยู่ ก็ลองเทียบดู เนี่ยลองเทียบดูความรู้สึกว่าโอเคไหมแล้วก็ลองเข้าไปกด ดูราคาดูแล้วกัน แล้วก็พยายามซื้อที่เป็นของแท้แล้วกันนะครับ <laughs> อันนี้ก็สำคัญ ก็เพจรีวิวใช้จริงขอบคุณมากครับมีอะไรที่ผมใช้จริงและน่าสนใจเดี๋ยวมาแชร์กันไว้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับไปด้วยนะครับรีวิวใช้จริง